ลงมาขอกล้วยขอขอกล้วยพ่อแล้วก็ขอนมครับนี่ครับพ่อครับกล้วยเนี่ยเดี๋ยวหนูหนูเอาขึ้นไปให้น้องกินด้วยนะพ่อ
ได้ได้
นี่ไม่เห็นดำเลย
อันนี้สวยแล้ว
วันนั้นดำปุ๊ดเลยเดี๋ยวหนูจะรีบขึ้นไปถ้าวันนี้หนูถ้าหนูจะลงก็ลง ลงเย็นๆหน่อยนะพ่อ
ได้
ถ้าลงมาเย็นๆถ้าลงไม่เย็นก็พรุ่งนี้เขาเลี้ยงหูหมูสามโมงหม้อหนูกินลูกหนึ่งนะพ่อนะ พรุ่งนี้เขาเลี้ยงหูหมูสามโมงสามโมงกว่าสี่โมงสี่โมงหนูจะลงมาบอกพ่อนะ
ครับ
ประมาณสี่โมงเช้าอะครับเพราะว่าต้องลงหมดทุกคนพรุ่งนี้แต่เขา ถ้าจะรอเขาเปิดมันก็แต่ถ้าหนูไม่ได้หนูไม่ลงอะพ่อหนูบอกแค่นี้แน่ถ้าอย่างนั้นถ้าสี่โมงถ้าหนูไม่ลงมาเดี๋ยวหนูจะใช้คนอื่น เดี๋ยวลุงพ่อหรือใครลงมาบอกนะพ่อ
ครับ
หนูจะรอจนกว่าเขาจะเปิดในเที่ยวนี้ไม่ให้เสียเงินฟรีแล้วพ่อหนูต้องเอาให้ได้สงกรานต์ก็แล้วอะไรก็แล้วนะพ่อเนาะแต่หนูขอให้สองตัวนะพ่อ
ใช่
ถ้าตัวเดียวเอาไม่ได้ก็เอาสองนะพ่อเนาะ
ได้
เดี๋ยววันนี้หนูให้สามตัวไว้ก่อน แต่ที่หนูเห็น หนูเห็นวันวันนั้นนะพ่อวันวันที่เขาเปิดนะพ่อ วันที่หนูรอรอรอดูกันเดี๋ยวหนูจะเขียนให้ครับ
กินให้อิ่มก่อนกินให้อิ่มก่อน
ครับ หนูกินกล้วยจะได้อิ่มนะพ่อเนาะ
ใช่
กินกล้วยแล้วก็อิ่มแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ต้องรีบกลับไปดูเขาเพราะเขาเตรียม ตั้งลูกกันอีกแล้ว
ยัง
พ่อ ตะเคียนเขาขึ้นไปหาหนูก็บอกว่าบ้านพ่อ บ้านพ่อถูกถูกลักของแล้วครับ
ใช่
โอ้ ถ้าหนูอยู่หนูจะหลอกมันนี่หนูไม่อยู่ที่พ่อ มันเอาอะไรไปครับ
ปล่อยมันเถอะเอาอะไรกัน
มันมันมันอดมันนะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูทำเองเดี๋ยวหนูจะให้ มันขับรถชนกันเลยครับพ่อ ให้ตำรวจจับดีกว่านะพ่อเนาะ
อืม
พ่อพ่อระวังมันมายิงนะ พ่อกลัวไหม
ยิงเอาอะไรเรา
มันมาทางโน้นทางโน้นมันไม่ได้มาจะมาลักของพ่อในบ้านหรอกครับมันจะมาลัก ลักของที่รถเนี่ยครับมันจะมาเอาลูกล้อรถเฉยๆตอนแรกอะครับ
เอาไปทำไมเรารถ
เอาไปขายครับมันเป็นอะไรมันลักมันลักมอเตอร์ไซค์เขาแล้วก็ลักของที่ที่ที่จอดจอดจอดที่คนไม่อยู่แล้วมันก็เข้ากันไปครับ มันเห็นครับแล้วมันมืดมืดมันเดินดูหมดเลย ของอะไร ได้เป็นเงินมันเอาหมดนะคะมันมันแม่บอกว่ามากันตั้งหลายคนเหรอพ่อ แม่น่าจะหักคอเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวน้อยน้อยจะรีบเขียนให้น้อยจะรีบไปนะพ่อนะ กล้วยนี่นมนี่หนูขอเอาไปขึ้นไปกินนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยวหนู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 จะรีบเขียนให้พ่อครับข้างบนครับ ข้างบนหนูเห็นเป็นอย่างเงี้ยนะพ่อเนี่ย พ่อหนูหนูหนูเห็นเป็นข้างบนครับ นี่ครับ หนูเห็นเป็นข้างบนครับ หนูต้องเขียนน้อยไหมครับเนี่ย
เขียนเขียนแล้ว
เขียนน้อยอีกนะครับ
ต้องเขียนวันที่ก่อน
โอ้เอาทางไหนดีเนาะเอาทางใหญ่เนี่ย เขียนเขียน นี่ครับข้างบนครับน้อยเห็นยังไงครับ เมษา ยุน หกแปดนะพ่อ
หกแปด
โอ้ เอาใหม่ดีกว่า
นั่นแหละ เออ ไม่เป็นไรหรอกนั่นแหละ
หกแปด พ่อข้างบนน้อยเห็นอย่างเงี้ยครับ ที่ที่เขาวางไว้ ตัวตัวนี้ยังอยู่นะครับพ่อแต่มันเป็นห้าครับ
อะไรก็ได้
มันมันมันอย่างเงี้ยครับ ตัวนั้นมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ย
ฮะใครดูจะออกตัวไหนมันจะออกตัวไหน
ตัวเนี้ยครับ บนบนโอ้ไม่ได้เขียนบนเลยครับเขียน
เขียนตรงนี้ก็ได้บน
บน นี่ครับ
เออ เห็นไหม
บนครับ เห็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งพ่อ หนูเห็นอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ครับ เนี่ยมีสองตัวนี่ครับ
อะไรเก้าศูนย์เจ็ดแปด
เก้าแปดหนึ่งสี่ครับ
แปดหนึ่งสี่
ครับหนูเห็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็สองตัวพ่อก็ตัดเอาได้ไหมครับ
ได้นะ
ก็พ่อก็ตัดศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนะพ่อเนาะให้หนูตัดไหม
ตัดเลย
เอาหนูตัดเลยนะพ่อโอ้มันก็เยอะจังเลย
ใครก็ตัดเองก็ได้
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับล่างเนาะพ่อเนาะ วุ้ยหนูยังไม่ได้เขียนน้อยเลยเดี๋ยวหนูเขียนข้างล่างก็ได้เนาะ พ่อล่างหนูเห็นเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ล่างนะครับ นี่ครับหนูเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับพ่อตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับนี่ครับ แต่เขายังไม่วงครับพ่อ ตัวตัวตอนนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยพ่อ ตัวเนี่ย เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ หนูหนูวงเลยได้ไหม พ่อเนี่ยหนูเห็นเขา เขาเขาทำอย่างเงี้ยเขาไม่ได้วงนะพ่อ เขาเขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยครับพ่อเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับ เขาทำอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวนี้เขาขีดอย่างเงี้ยพ่อเนี่ยอะไรครับ น้อยไม่รู้ครับ
ไม่รู้สามศูนย์
พ่อตัวเนี้ยหนึ่งก็เจ็ดเนี่ยระวังนะพ่อ ก็ซื้อหนึ่งเจ็ดแล้วก็กลับด้วยนะพ่อแต่หนึ่งก็ศูนย์แทนกันนะพ่อนะ
ได้
ซื้อพ่อก็ซื้อ หนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ ก็หนึ่งก็เจ็ดตัวเดียวกันตัวเนี้ยกลับด้วยนะครับ ของน้อยเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อ เดี๋ยวเพื่อมันมามันขีดอีนี้ทิ้งแล้วมาตัวใหม่ตัวเดียวเด่นๆเลยนะคะพ่อเนาะ
นะ
ก็ของน้อยเขียนน้อยเลยนะ
น้อย
น้อย น้อยน้อยรูปหล่อน้อยหัวแบะทำไม น้อย ไม่หล่อแล้ว ครับ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อแม่แม่ครับหนูจะให้ดูครับนี่ครับหนูหนูไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะพ่อเนาะที่หนูลงมานี่ตัวเนี้ยครับน้อยให้ไว้ครับแต่เขาตอนนั้นหนูให้ไว้หนึ่งสี่ศูนย์ใช่ไหมพ่อ ตัวนั้นเขามาเปลี่ยนเป็นแปดหนึ่งสี่แล้วครับ เลขเลขท้ายครับนี่สามตัวบนครับนี่ข้างบนครับน้อยให้ข้างบนครับนี่ล่างครับเขาให้หนึ่งเจ็ด สามศูนย์ห้าแปดครับแต่ตัวหนึ่งเจ็ดเนี่ยหนึ่งก็เจ็ดเนี่ย พ่อก็ซื้อหนึ่งเจ็ดก็ได้เจ็ดศูนย์ก็ได้นะพ่อ
ครับ
หนึ่งก็ศูนย์ตัวเดียวกันครับหนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ตัวเดียวกันครับเนี่ยครับหนึ่งแล้วก็ศูนย์ตัวเดียวกันครับตัวเนี้ยหนูเห็นเขาวงตัวนี้ไว้ครับเนี่ย ตัวเนี้ยครับหนึ่งเจ็ดเนี่ยครับตอนเนี้ยครับแล้วก็เขาขีดอย่างเงี้ยครับหนูไม่รู้วันอะไรครับ ระวังนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเนี้ยครับระวังนะเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยหนูไม่รู้เขาขีดไว้เนี่ยครับแต่ตัวเนี้ยเขาทำสี่เหลี่ยมไว้เลยครับตอนเนี้ยหนูหนูหนูลงมาครับลงมาขอกล้วยขอนมพ่อพ่อพ่อกินครับพ่อกับแม่ครับเขากำลังเลี้ยงข้างบนกันครับ เลี้ยงที่กองฉลากครับหนูยังไม่ได้หวยนี่หนูเอามาให้ดูเฉยๆครับเขาทำไม่อย่างนี้ครับ แล้ว หนูจะรีบขึ้นไปครับถ้าหนูยังไม่ได้ลงมานะพ่อวันเนี้ยถ้าหนูมาวันนี้ก็มาเย็นหน่อยนะพ่อ
ได้แล้ว
ถ้าไม่มาวันนี้หนูก็มาพรุ่งนี้ประมาณเพราะตอนเช้าเขาจะเลี้ยงที่บุญบุญนู้นนะครับบุญที่เขาหมุนหมุนนะครับสามโมงกว่าครับสี่โมงกว่าหนูถึงจะได้ลงมาบอกครับถ้าหนูไม่ได้หวยหนูไม่ลงมาครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับที่นี่ที่เขาไว้อย่างนี้นะครับที่หนูเห็นครับเนี่ยครับ หนูเห็นครับข้างบนครับแต่หนูเห็นอย่างนี้ ร่างเขาทำไว้อย่างนี้ครับสามลูกอะครับ ตัวเนี้ยครับเขาวุ้งไว้ครับ วันนั้นวันก่อนวันที่สิบเอ็ดเขาก็เปิดให้ดูสามตัวแต่หนูให้ไว้อะไรมั่งนะพ่อนะ หนูหนูให้ไว้ให้ไว้ ให้ไว้อย่างนี้นะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่นี่อ่าอ่า
นี่นี่ นี่ครับ ก่อนที่หนูจะไปหนูก็ให้ไว้นี่ครับหนึ่งจิตแล้วก็อะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ
เจ็ดศูนย์เก้า
แล้วนี่หนูเพิ่งลงมาครับ นี่หนูเพิ่งลงมาครับลงมาเดียวเนี้ยลงมาแล้วก็ศูนย์ตัวเดียวกันครับเนี่ยครับหนึ่งแล้วก็ศูนย์ตัวเดียวกันครับตัวเนี้ยหนูเห็นเขาวงตัวนี้ไว้ครับเนี่ย ตัวเนี้ยครับหนึ่งเจ็ดเนี่ยครับตอนเนี้ยครับ แล้วก็เขาขีดอย่างเงี้ยครับหนูไม่รู้วันอะไรครับ ระวังนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเนี้ยครับระวังนะเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยหนูไม่รู้เขาขีดไว้เนี่ยครับแต่ตัวเนี้ยเขาทำสี่เหลี่ยมไว้เลยครับตอนเนี้ยหนูหนูหนูลงมาครับลงมาขอกล้วยขอนมพ่อพ่อพ่อกินครับพ่อกับแม่ครับเขากำลังเลี้ยงข้างบนกันครับ เลี้ยงที่กองฉลากครับหนูยังไม่ได้หวยนี่หนูเอามาให้ดูเฉยๆครับเขาทำไม่อย่างนี้ครับ แล้ว หนูจะรีบขึ้นไปครับถ้าหนูยังไม่ได้ลงมานะพ่อวันเนี้ยถ้าหนูมาวันนี้ก็มาเย็นหน่อยนะพ่อ
ได้แล้ว
ถ้าไม่มาวันนี้หนูก็มาพรุ่งนี้ประมาณเพราะตอนเช้าเขาจะเลี้ยงที่บุญบุญนู้นนะครับบุญที่เขาหมุนหมุนนะครับสามโมงกว่าครับสี่โมงกว่าหนูถึงจะได้ลงมาบอกครับถ้าหนูไม่ได้หวยหนูไม่ลงมาครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับที่นี่ที่เขาไว้อย่างนี้นะครับที่หนูเห็นครับเนี่ยครับ หนูเห็นครับข้างบนครับแต่หนูเห็นอย่างนี้ ร่างเขาทำไว้อย่างนี้ครับสามลูกอะครับ ตัวเนี้ยครับเขาวุ้งไว้ครับ วันนั้นวันก่อนวันที่สิบเอ็ดเขาก็เปิดให้ดูสามตัวแต่หนูให้ไว้อะไรมั่งนะพ่อนะ หนูหนูให้ไว้ให้ไว้ ให้ไว้อย่างนี้นะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่นี่อ่าอ่า
นี่นี่ นี่ครับ ก่อนที่หนูจะไปหนูก็ให้ไว้นี่ครับหนึ่งจิตแล้วก็อะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ
เจ็ดศูนย์เก้า
แล้วนี่หนูเพิ่งลงมาครับ นี่หนูเพิ่งลงมาครับลงมาเดี๋ยวเนี้ยลงมาขอกล้วยขอขอนมแม่กินครับแล้วก็น้องกุมารก็ลงมาด้วยกันครับหนูจะรีบขึ้นไปครับเดี๋ยวไม่ทันเขาครับเพราะเขาจะเริ่มประจำที่แล้วครับเขาเขาทำบุญกันพอแล้วเขา เขาเล่นกันพอแล้วครับนี่ถึงวิเขากำลังจะเอาจริงเอาเอาจริงเปิดจริงๆแล้วครับเดี๋ยวหนูไม่ให้พลาดสายตาเลยครับเดี๋ยวหนูไม่ทันครับหนูต้องลงมาขอกล้วยขอมาเอากล้วยครับนี่ครับเอากล้วยครับนี่ครับหนูหนูจะเอากล้วยครับกล้วยกล้วยกล้วยแล้วก็นมครับเอาไปให้น้องๆครับนี่ครับนมครับ แล้วหนูหนูเห็นอย่างเงี้ยครับ หนูก็รีบมาบอกพ่อบอกแม่แค่นี้ก่อนนะครับแม่พ่ออย่าเพิ่งซื้อนะครับ
ยังไม่ซื้อ
ครับเดี๋ยวถ้าเย็นๆถ้าหนูรู้หนูก็มาเย็นเลยถ้ามาไม่เย็นไม่ทัน ก็มาพรุ่งนี้ประมาณสี่โมงนะคะพ่อ
ครับ
เพราะว่า ยังไงหนูก็ต้องเอามาให้ได้ครับถ้าไม่ได้หนูยังไม่ลงมาครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้หนูไม่ลงมาครับหนูจะดูเขาครับเพราะเขาเริ่มเข้า เข้าไปที่ในนั้นแล้วที่ที่อีตรงหมุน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 นะครับ พ่อหนูจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องรอครับหนูได้กล้วยได้ไอ้นี่ละครับพ่อพ่อแม่แม่ครับหนูเห็นมาอย่างนี้นะครับนี่ครับหนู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 มาเอากล้วยกระนมครับ
ครับครับ ครับ ครับ
มาเอากล้วยกระนมครับไปกินกันอีกครับหนูไปก่อนนะครับถ้าเย็นเย็นถ้าได้เดี๋ยวเย็นเย็นหนูลงมาถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้สี่โมงกว่าครับถ้าถ้าเขาไม่ยอมบอกหนูก็ไม่ยอมลงมาครับหนูมีนมมีกล้วยไปให้น้องๆกินแล้วครับหนูไปก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันแล้วครับ
ครับ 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 ครับ
สวัสดีครับ โอ้ย อะไร